สวัสดีครับภายใต้ความขัดแย้งการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งจำเป็นการซื้อยุทโธปกรณ์ตามทฤษฎีแล้วนะครับต้องมองจากภัยคุกคามนี่เป็นหลักในการเตรียมพร้อมรับมือแต่ว่าในปัจจุบันมันมีปัจจัยหลายอย่างเนี่ยมากกว่านั้นในการซื้ออาวุธผู้ผลิตนี่สำคัญมากว่าจะซื้อได้ไหมแต่ว่าการเมืองมันสำคัญมากกว่าว่าเขาจะอนุมัติการขายให้ไหมมีเงินอย่างเดียวนี่ไม่พอนะครับต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยด้วยการเมืองทำให้ความสามารถทางการทหารของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันไปและมูลค่าการค้าอาวุธนี่ค่อนข้างสูงมากมันมีผลกับเศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจก็คือผลประโยชน์และที่ใดมีผลประโยชน์การเมืองก็อยู่ที่นั่นแหละครับและการมีอำนาจทางการเมืองก็มาจากอำนาจทางการทหารสมการนี่มันเป็นแบบนั้นและมันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดกาลนะครับ การซื้ออาวุธของแต่ละประเทศในช่วงหลังเน้นการเมืองกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลักไม่ได้สะท้อนภัยคุกคามอะไรมากนักแต่มันก็ส่งผลกับความมั่นคงในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบางประเทศซื้ออาวุธมาไม่ได้ใช้หรือว่าใช้จริงนี่ไม่ได้ก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเหตุผลก็คือมีดีกว่าไม่มีเพราะว่างบประมาณทางการทหารทุกประเทศนี่จะกำหนดไว้จากรายได้ของประเทศหรือว่า GDP นี่อยู่แล้วนะครับ 2 3 4 5% แล้วแต่ประเทศมันเป็นงบประมาณที่ต้องมีแล้วก็ต้องใช้เพิ่มได้แต่ว่าตัดไม่ได้แล้วแต่ว่าแต่ละประเทศจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับประเทศที่ไม่ค่อยมีความตึงเครียดก็จะสบายๆซื้ออะไรก็ได้ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งซื้อใหม่แต่ถ้าบังเอิญเกิดปัญหาขึ้นมาเกิดการปะทะขึ้นมานะครับอาวุธใช้ไม่ได้ลูกปืนใหญ่หมดมีเครื่องบินมากมายไม่มีขีปนาวุธก็ขอความช่วยเหลือวิ่งแจ้นเจรจาอย่างอาร์เมเนียอันนี้เป็นต้นนะครับส่วนประเทศที่มีความตึงเครียดมาตลอดการซื้ออาวุธนี่มีค่ามากเพราะว่ามันหมายถึงความอยู่รอดและใช้ประโยชน์จากอาวุธแบบเต็มที่หายุทธวิธีรับมือจะจริงจังเรื่องอาวุธจะมาซื้อเล่นๆนี่ไม่ได้นะครับประเทศที่น่าศึกษาก็คือ israel อาวุธทุกชนิดต้องใช้งานได้จริงและอีกประเทศที่น่าสนใจก็คือปากีสถานนะครับ แน่นอนว่าความขัดแย้งหลักของปากีสถานก็คืออินเดียนะครับมีการปะทะกันหลายครั้งถึงแม้ว่าอินเดียจะมีงบประมาณทางการทหารที่มากกว่าแต่จากการปะทะที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอินเดียไม่ได้เปรียบอาจจะเสียเปรียบด้วยซ้ำโดยเฉพาะกำลังทางอากาศนะครับทำให้อินเดียนี่ปรับปรุงกองทัพอากาศครั้งใหญ่แบบบ้าคลั่งมุทะลุ F-16 ของปากีสถานก็คือเสี้ยนหนามของอินเดียและ F-16 คือสิ่งที่มีค่าของปากีแล้วครับแต่เมื่อสมการทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง F-16 ของสำคัญของปากีไม่ได้รับการสนับสนุน F-16 ของปากีรอวันตายแต่ว่าปากีก็ยื้อชีวิต F-16 ไว้แบบเต็มที่ในขณะเดียวกันเครื่องบินของอินเดียก็เพิ่มขึ้นมหาศาลการใช้งานนี้ว่ากันอีกทีนะครับ ปากีต้องหาเครื่องบินมาประจำการ JF-17 Thunder คือสิ่งที่ปากีนี้ได้มานะครับ ถึงแม้ว่า JF-17 จะเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ว่าเอาตรงเนี่ยมันก็แปลงร่างมาจากมิก 21 ถึงแม้ว่าจะพยายามทำให้ใกล้เคียงกับ F-16 เอาจริงมันก็ยังไม่ถึง F-16 หรอกครับ JF-17 พัฒนาเป็นบล็อกที่ 3 ใส่เรดาร์แบบ ESA ตอนแรกก็น่าจะเพียงพอที่จะฟัดกับsu30 MKI แล้วก็ไบเซนของอินเดียได้นะครับ แต่ว่าอินเดียนี่ไหวตัวแล้วครับไปซื้อ Rafale มา และนั่นก็เป็นสิ่งที่ปากีนี้ต้องคิด ถึงแม้ว่า Rafale จะมีหลายอย่างที่เป็นปัญหานะครับ ทั้งความเร็วแล้วก็ขีปนาวุธ แต่ว่าจุดเด่นของ Rafale ก็คือระบบ Electronic Warfare แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ JF-17 น่าจะไม่ได้เปรียบปากีสถานต้องหาเครื่องบินใหม่แล้วละครับ แล้วก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเครื่องบินใหม่ก็คือ J-10 โดยปากีสถานขอซื้อ J-10 นี่ 25 ลำ ก็เพื่อมาทัดทานกับRafale เรื่องนี้เปิดเผยโดยชีคราชิดอาเมดนะครับ อันนี้เป็นรัฐมนตรีของปากีสถาน J-10 จะเข้าประจำการในเดือนมีนาคม 2022 และปากีจะเอา J-10 เนี่ยมาบินฉลองวันชาติในวันที่ 23 มีนาคมด้วยนะครับ จำนวน J-10 ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าแหล่งข่าวภายในคาดว่าน่าจะไปถึง 36 ลำ จำนวนเท่ากับRafaleที่อินเดียที่สั่งซื้อ และ J-10 น่าจะเป็นรุ่น C รุ่นที่นั่งเดียวแล้วครับที่มีความทันสมัย และมันน่าจะมีความสามารถใกล้กับRafaleแต่ว่าอาวุธของ J-10C นี่เหนือกว่า เรื่องนี้ปากีสถานนี่มั่นใจแล้วครับ และมันก็น่าสร้างความกังวลให้กับอินเดียนี่ไม่น้อย ปากีสถานเข้าถึงเทคโนโลยีเรดาร์แบบ ESA มันมีความสามารถในการตรวจจับแจมยาก แล้วก็ใช้ขีปนาวุธระยะไกลได้ JF-17 ก็สามารถเปลี่ยนเรดาร์ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ย F-16 ของปากีก็ยังเหลืออยู่ และปากีเนี่ยสามารถเอาเรดาร์แบบ ESA ไปใส่ให้กับ F-16 ได้ มันจะทำให้ F-16 ของปากีมีความสามารถเทียบเท่ากับ F-16 Viper มันคือความน่ากลัวแล้วครับ อันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ J-10C เราอย่าเพิ่งดูถูกนะครับ มันมีอะไรบางอย่างไม่ธรรมดา รูปร่างเอามาจากเลวีของ israel ผิวเคลือบเป็นกึ่ง stealth ด้วย ขีปนาวุธ PL-15 ของจีนนะครับ ระบบก็คือ AIM-120 นั่นแหละครับ เทคโนโลยีมาจาก israel ทั้งระบบการบิน ระบบขีปนาวุธ จากประสบการณ์ของแอดมินที่ได้คลุกคลีกับอุตสาหกรรมของจีนและก็ไต้หวันมีหลายอย่างที่ไปไกลมากแล้วนะครับ เราจะเหมารวมว่าสินค้าจีนทุกอย่างไม่มีคุณภาพอันนี้ไม่ได้ มันมีเกรดของมันอยู่ แล้วก็ระบบป้องกันของปากีใช้ของสวีเดน การเชื่อมต่อข้อมูลไม่ด้อยกว่าไทยนะครับ ได้เรดาร์แบบ ESA ได้ขีปนาวุธพิสัยไกล ถึงแม้ว่าเครื่องบินจะเป็นเครื่องยนต์เดี่ยว แต่ว่ามียุทธวิธีนะครับ ส่วนอินเดียมีRafaleเท่านั้นที่มีเรดาร์แบบ ESA แต่ว่าขีปนาวุธก็ยังเป็นพิสัยใกล้ถึงกลาง และมันก็เป็นเรื่องปวดหัวของอินเดียอยู่ในตอนนี้นะครับ ด้วยยุทธวิธีทำให้ปากีเลือกเครื่องยนต์เดี่ยว จริงๆจะซื้อเครื่องยนต์คู่ก็ได้นะครับ และแน่นอนปากีเนี่ยคิดมาดีแล้ว ส่วนอินเดียยังคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดี ความนิ่งนี่มันต่างกันเยอะนะครับ